ตัวกระจายตัวกระจายตัวจนกว่าพี่จะยิงปืนกระจายตัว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 เริ่มครับเริ่ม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 ครับเริ่มครับตกม้าให้กดออกจากเกมทันทีถ้าใครไม่ยอมกดออกครับคนนั้นจะถูกหัก2สิทธินะครับแล้วตรงนี้ครับตรงนี้ครับมีใครอยู่หรือเปล่าตรงนี้นะครับนี่1 2 3 1 2 3 4และล่วงไปแล้วครับ1คนนะครับล่วงไปแล้วครับ1คนมีมาล่วงไปแล้วแล้วก็ล่วงไปแล้วครับอีก1คนนะครับคนที่จะอยู่ในแมปได้คือเจ้าของเวลาเท่านั้นนะครับมาครับน้องเอิร์ธยังอยู่น้องพัชิตายังอยู่ นาเอ็มล่วงไปแล้วนะครับนาเอ็มร่วงไปแล้วนะครับน้องเอิร์ธยังอยู่นะครับน้อง320อุ้ยอุ้ยตรงนี้ครับใครจะอยู่ใครจะอยู่และยิงไม่โดนไปดูทางนู้นบ้างโอ้และล่วงหรือเปล่ายังไม่ล่วงครับยิงกันไม่โดนได้ยังไงครับเนี่ยน้องพัชิตาผู้หญิงก็ยังอยู่นะครับและน้องที่เป็นผู้หญิงนะครับนะน้องลูน่าเกิร์ตก็ยังอยู่ครับและตรงนั้นสถานการณ์เป็นอย่างไรครับตอนนี้ยังเหลือม้าอยู่เต็มเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไปครับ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 และยังไงต่อยังไงต่อเหลือ1 2 3 4 5ทั้งหมด6คนนะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีคนทำฟาวหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจครับมีคนขึ้นไปบนแท่นไม้นะครับตรงนั้นครับไปเขาเรียกว่าไปติดแท่นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะประกาศอีกทีนึงครับว่าจะแพ้ฟาวหรือเปล่านะครับจะทำการตัดสินอีกทีนึงนะครับไปครับไปต่อไปต่อไปต่อครับ320นะครับน้อง320โดนยิงนะครับแล้วบิ๊กครับบิ๊กไล่ยิงบิ๊กไล่ยิงบิ๊กไล่ยิงครับแล้วมาทางนู้นต่อไปทางนู้นต่อไปทางนู้นต่อครับ ยังไงต่อครับยังไงต่อครับแล้วบิ๊กก็มาหลบอยู่ตรงนี้ครับบิ๊กเขาเรียกว่า จะให้คนอื่นเขายิงกันไปก่อนหรือเปล่าแล้วบิ๊กจะไปยิงคนสุดท้ายหรือเปล่าครับและซูเปอร์ฮีครับวิ่งหนีมาซูเปอร์ฮีเหลือเลือดเพียงนิดเดียวซูเปอร์ฮีครับทำการวิ่งหนีอยู่และซูเปอร์ฮีจะรอดหรือเปล่าแต่ซูเปอร์ฮีก็สวนนะครับแล้วน้องบิ๊กก็วิ่งวนมาทางนี้น้องอาชิยังเหลือเลือดเยอะที่สุดครับสำหรับน้องอาชิตอนนี้เหลืออยู่กี่คนเหลืออยู่5คนครับกำลังดวลปืนเดือดมากครับแล้วบิ๊กก็ล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยครับบิ๊กมายืนรอตรงนี้แล้วก็ล่วงไปอีก1คนครับล่วงอีก1คนแล้วตอนนี้เหลืออยู่3คนครับแล้วตอนนี้เหลืออยู่2คนสุดท้ายครับน้องเอิร์ธกับใครน้องเอิร์ธกับใครนะครับน้องเอิร์ธกับใครครับน้องเอิร์ธกับใครนะครับใครที่นะครับตกมาแล้วกดออกจากเกมและใครจะชนะใครชนะอาชินะครับเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับยินดีด้วยครับสำหรับน้องอาชิได้ winner สะสม1 win นี่ก็คือรางวัลผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่1น้องอาชิได้แบงค์แดงไป1กองนะครับ